สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมนะคะทางยูทูบเบอร์นะคะ แล้วก็ Instagram Facebook นะคะ แม่ค้าชื่อกุ้งนะคะ รีวิวนะคะ เป็นสวนแคนตัสค่ะ เพาะเลี้ยงอยู่ที่ ตำบลบ้านแยง อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ชื่อสวนเมกาแคนตัสนะคะ แม่ค้าชื่อกุ้งนะคะ วันนี้เรามารีวิว โลบิเวียค่ะ ลูกค้าจ๋าออกดอกสีส้มเหลืองสวยมากนะคะ ใครที่ปลูกแล้วยังไม่ได้ดูดอกกันเลยนะคะ ก็ชมของสวนเราไปก่อนได้เลยนะคะ วันนี้เรารีวิว ให้ชมนะคะ กรุบกริบนะคะ ใครอยากดูเพิ่มเติมเข้าไปดูใน ช่องของเราได้เลย ลูกค้าเข้าไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เรามีสวนเพาะเลี้ยงปลูกอยู่ที่บ้านแยงนะคะ เป็นพื้นที่บริเวณที่เป็นหุบเขานะคะ ลูกค้าหัวเขาจะแบบสมบูรณ์มากหัวนิดเดียวลูกค้าจ๋าออกดอกสวยมากนะคะ ลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะคะ อยากปลูกเพาะเลี้ยงนะคะ ก็เข้าไปดูที่สวนของเราได้เดินทางไม่ยากค่ะลูกค้าจ๋าหรือว่าลูกค้าจะมาดูสินค้าที่หน้าร้านสั่งซื้อได้ ออนไลน์ก็ได้นะคะ หน้าร้านเราอยู่จังหวัดพิษณุโลกในตัวเมืองเลยค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่หน้าโรงเรียนพุทธชินราชนะคะ เปิดทำการทุกวันเลย ลูกค้าอยากมาโทรสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า เจ็ด แปด เก้า สี่ เก้า สาม ห้า ค่ะ หรือว่าลูกค้าจะสั่งซื้อทางออนไลน์ก็ได้นะคะ เป็นเบอร์ เบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะคะ แล้วก็ทักแชทมาก็ได้ หรือว่าถ้าลูกค้าเห็นช่องทางการสั่งซื้อก็ทักเข้ามาได้เลย เรามีบริการจัดส่งสินค้าทั่วประเทศเก็บเงินปลายทางได้ด้วยนะคะ ลูกค้า แม่ค้าแพ็คห่ออย่างดีค่ะ ดอกสวยมากนะคะ ลูกค้า โลบิเวียค่ะ นี่นะคะ หากลูกค้าท่านใดที่ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามร้านค้าให้เราด้วยนะคะ ดอกนี้หายากนะลูกค้า สีนี้ไม่ค่อยเจอ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าขออนุญาตไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่ค้าด้วยนะคะ